ไปพร้อมแล้วครับ ไปบริจาคกัน อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเทียนนะครับผม เพราะว่าที่นู่นอ่ะไฟจะดับนะไม่มีไฟนะก็เอาเป็นเทียนไปแล้วกันเนาะเพื่อที่จะไปจุดเพิ่มแสงสว่างให้พี่น้องชาวหาดใหญ่ได้นะฮะ เอาไว้สองแพ็คนะครับผม ทำด้วยใจครับผมมีเล็กก็ทำน้อยมีน้อยก็ทำน้อยนะฮะทำบุญทำความดีไม่ต้องอายครับผมทำไปเลยครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อ้าวพี่เก
ครับผม
เออพอดีเพิ่งไปโรงพยาบาลมาเมื่อกี้ก็
อ๋อ
บอกบอกโรงพยาบาลไปแล้วว่าเดี๋ยวขอแบ่งมาห้าชุดเพราะว่าที่ที่นู่นอ่ะ เออเขาต้องการใช้ด่วนเพราะว่าน้ำท่วมโรงพยาบาลด้วยนะ
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่เนาะ
อืม นะก็
ช่วยกัน
เดี๋ยววันนี้เราฝากกับสว่างบุญ
ใช่ไหมฮะ อ่า
นี่เขาขึ้นของแล้วโหลดของแล้ว
ใช่กำลังวันนี้น่าจะไปนะวันนี้นะ
ไปไปวันนี้เลย
เดี๋ยวต้องถามพี่ๆก่อน
นี่ผมถ้าไม่ติดภารกิจนะผมเกาะไปแล้วนะเนี่ย
เนาะผมก็อยากไปนะ
อยากมาก
ใช่ครับใช่
คันคันคือวิชาเรียนมาเยอะไงคันอยากอยากไปแต่ว่าไปไม่ได้แล้วติดภารกิจพี่เดี๋ยวเอาของลงดีกว่าปะ
เออ อ่ะ อ่ะโอเค จ้ะไปไป
พี่ไงครับคือเซ็ตทำแผล
โอ้โห สุดยอดเลย
จัดมาพิเศษพี่มันพิเศษยังไงเดี๋ยวผมไปรีวิวทีหลังนะอันนี้บริษัทเขา
นี่ อ่าเนี่ยเดี๋ยวดูดู อ๋อ
ให้มาพี่พิเศษนี่
พิเศษเลยใช่ไหมฮะ
พิเศษพี่
ครับก็ขอเชิญเชิญพี่น้องชาวจังหวัดตราดแล้วก็ผู้ที่เข้ามาพักอาศัยอยู่จังหวัดตราดทุกท่านนะครับ สมาคมกู้ภัยสว่างเรานั้นนะครับเราได้เปิดรับบริจาคช่วยพี่น้องชาวใต้นะครับจังหวัดสงขลานะครับเนื่องจากว่าวันนี้เรามีการเดินทางนะครับรอบแรกนะครับโดยการสนับสนุนรถจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดนะครับแล้วเรามีการเดินทางอีกครั้งหนึ่งก็คือเย็นวันที่ยี่สิบเก้านะครับเดือนพฤศจิกายนนี้เราขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมสนับสนุนคนละเล็กคนละน้อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้นะครับเราก็รับบริจาคทุกอย่างนะครับแต่ยกเว้นเสื้อผ้านะครับก็ขออนุญาตเชิญชวน
อยู่อยู่ตรงไหนครับพี่อยู่ตรงไหน
เอ่ออยู่ที่หน้าสำนักงานใหญ่อยู่หน้าโรงพยาบาลกรุงเทพตราดครับเป็นสำนักงานกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดนะครับขอเชิญชวนครับ
ไปครับทางใต้ครับตอนนี้สว่างบุญนะโหลดของเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว รอเจอกันครับ เราก็มีแค่น้ำใจนะครับที่เอาไปให้ก็ ขอเป็นกำลังใจให้นะสำหรับ พี่น้องนะครับที่อยู่ทางภาคใต้นะครับก็
เอาไปช่วยน้ำท่วม ก่อนจะหมด มาแล้วครับผมเทียนนะครับ ทางหาดใหญ่เรารับได้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าอนามัยนะ ที่นี่ครับเรามีน้อยเราก็ทำน้อยนะฮะมีน้อยเราก็ทำน้อยนะครับ อันนี้ก็ ทำตามทุนกำลังทรัพย์ของเรานะฮะตรงนี้